ตัดสินใจเปิดหน้าต่างวิ่งออก
อืม
ว่ายังไงก็ไม่รอดแล้ว วิ่งออกหน้าต่างแล้ววิ่งหนีผมวิ่งไปอยู่ในป่า ปลูกผักข้างที่แคมป์ปลูกเล็กๆนอนอยู่ นอนอยู่ในป่าพริกเล็กๆที่บังตัวเองได้ นอนอยู่ในป่าพริกเล็กๆที่บังตัวเองได้ จาก สิบโมงถึงห้าโมงเย็นแบบออกไปไหนไม่ได้ผมก็นอนรอดูจนทหารผ่านมาผมได้เรียกผมได้ออกมาประมาณห้าโมงไม่รู้ว่าเพื่อนอยู่แถวนั้นมีผมก็ไม่รู้ต่างคนต่างหลบทั้งเงียบหมดเงียบหนีตาย อยากกลับครับ ทุกคนที่อยู่กับผมสิบกว่าสิบคนนี่เขาต้องการกลับ ไทยหมด ต้องการกลับตอนนี้ผมอยู่ที่เขาย้ายผมมาอยู่ภาคเหนืออยู่สิบคนคนไทยแต่คนพวก
อืม
คนอยู่เขาก็ที่ทำงานด้วยกันที่หมู่บ้านนั้นเขาก็มาอยู่ด้วย พวกหัวน้องหัวหน้า
อืม
เขาก็มา แต่เขาว่าที่นี่ปลอดภัยผมก็เลยเขาก็พาผมมาอยู่นี่หมดเดินเลือกกลับวันไหนยังไม่รู้เพราะว่ายังมันยังไม่สงบแต่ก็รอดูอยู่ครับ
อืม
แต่อยากกลับกันไหมอยากกลับเร็วที่สุด
ขอแค่ให้ช่วยช่วยหน่อยช่วยให้รีบกลับมาหน่อยเพราะว่าอยู่นู่นก็อันตราย เราไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันจะ
อืม
สงบไหมแล้วก็ความปลอดภัยจะ มีมากมีน้อยเท่าไหร่ก็ อยากให้เร่ง สักนิดนึงช่วยช่วยให้ได้กลับบ้านไวๆค่ะ
เอ่อเป็นเที่ยวบินพาณิชย์นะครับ จะมา สิบห้า ท่านครับ คือตอนนี้เนี่ยทางการยังยังทางการอิสราเอลยัง ไม่ได้อนุญาตให้ทางเราทางใช้เครื่องบินทางกองทัพเข้าไป หรือว่าเที่ยวบินพิเศษเข้าไปนะครับ ก็เลยยังต้องใช้ commercial flight ปกติอยู่ที่ให้กลับเข้ามาประเทศไทย
สิบห้าท่านใช่ไหมคะ
ครับ สิบห้าท่านครับ แต่ว่า
คือคือผู้บาดเจ็บอย่างเดียว
ผู้บาดเจ็บใช่ครับ แล้วก็ทางสถาน ทูตไทยที่อิสราเอลกำลังทำแผน ทั้งหมดอยู่ว่าเราจะอพยพคนยังไงได้บ้าง ซึ่งแผนนั้นน่ะถึงจะมาแมปได้กับทางว่าเราจะใช้เครื่องบินแบบไหน ชนิดไหนในการที่จะเข้าไปรับแต่ละแต่ละช่วงเวลานะครับ เพราะว่าอย่างที่เรียนไปกี้ว่าการเดินทางใน ในประเทศเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากอยู่ เราจะต้อง ประสานงานกับทางฝ่ายรัฐด้านนู้น